สวัสดีครับผมมี Robux rate 20ครับ Kawa.
RPG Shop ร้านเติม Robux rate 6ในราคาสบายกระเป๋า ไม่มีโกงไม่มีเกรียนแน่นอน กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแบบ Shindo Life นะครับผม หรือว่าที่เราจักกันในนามแบบ Shinobi Life 2 นะครับผม กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคนนี่เลยตอนนี้มีคนเล่นอยู่ 170,000 คนนะครับทุกคนเยอะมากๆเลยเนี่ยผม game pass ทุกอย่างผมยังไม่หายนะครับผมทุกคนโอเค ผมจะเข้าไปเล่นเกมเลยครับผมไม่ให้เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยโคตรคิดถึงเลย ก็จะอัดคลิปนะผมมีการเข้ามาเล่นนิดหน่อยแล้ว ซึ่งเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยครับทุกคน นี่ครับหน้าเริ่มเกมเป็นแบบนี้เลย พอเราเปลี่ยนหน้าปุ๊บนี่ครับมันก็จะ warp เลยนะครับผมทุกคน เสียงเพลงในเกมก็เปลี่ยนหมดเลยครับผม ไอ้พวกเกณฑ์ไคที่เรามีก็ยังอยู่นะครับผมทุกคน ผมขอปิดเสียงก่อนนะ อันนี้น่าจะเนตสีขาวผมทุกคนโจเคเนี่ย นี่ครับผมทุกอย่างที่เรามีก็ยังจะอยู่ครบเหมือนเดิมเลย แล้วเขาเปลี่ยนจากคำว่าเกณฑ์ไคผมเป็นคำว่าบัตรลายนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมเลยดีกว่าครับผมทุกคน ไปดูข้างในเกมกันครับผมว่าเป็นยังไง นี่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นตอนประสานมือไหมโคตรเท่เป็นการประสานอินแบบใหม่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกหมู่บ้านครับผม อันนี้เป็นโคโนฮานะครับผมทุกคน คือเปลี่ยนไปหมดเลยเว้ย โอเค ลงโคโนฮาได้แหละ โอ้โห มันเป็นสีแดงเลยเหรอ นี่เลยครับผมทุกคน ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะผม ไหนผมเอาเกณฑ์ไคดีๆดิ อันนี้อะไรวะเนี่ย บันไคอาคุมะ น่าจะในวงแหวนอิทาจินะครับผมทุกคน นี่เลย ที่แรกเป็นซับจัตสึแล้วผม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นซับ ability แล้ว แล้วเกณฑ์ไคอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ยบัตรลายบัตรลาย มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าวะทุกคน ดูกันนะผม อ๋อ ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือน ตาเป็นไงเนี่ย อ๋อ เป็นสีขาวแล้วนะครับผม skill ล่ะ อันนี้ดาบวันนี้นะผม ดาบเขาน่าจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมทุกคน โห เฮ้ย skill อะไรเนี่ย น้ำแข็งไหมเนี่ย ดูโซโอครับยี่เคเปลี่ยนไหมเนี่ย มองไม่เห็นหน้าโซโอ อ๋อโซโอรู้สึกจะไม่เปลี่ยนไปเลยนะผม เพราะมันไม่คล้ายในเรื่องเนาะ มันดูเป็นก้อนๆนะครับผมทุกคน เลยไม่ต้องเปลี่ยน โอเค ใช้ได้เลย โอเค มา เดี๋ยวเราไปลอง skill กันนะครับผม QV สิ ก็มีความคล้ายๆเดิมนะครับผมแต่ว่าเขาเปลี่ยนพวกโลโก้อะไรพวกนี้นะครับผม นี่ไงเขาเปลี่ยนพวกเป็นรูปเนตรนะครับผม เฮ้ยเอ็งเปรี้ยวเหรอนี่เนี่ย โดนอะไรไปเนี่ยทุกคน เดี๋ยวมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วผมว่าโดนอะไรเข้าไป โอเคเดี๋ยวมาลองต่อไปดีกว่าพวกสัตว์หางเห็นเขาว่าพวกสัตว์หางเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับผม เอาอีกแก น่าจะโอบิโตะหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เลยพวกสัตว์หางนะครับผมดูทุกคนมันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้หมดเลยนะครับผมดูนี่ Mountain Spirit Su Tail Spirit นะครับผม นี่เลย อันนี้10หางครับผม รู้สึกว่า10หางเนี่ยเขาบอกว่าจะแบบหาได้ปกติแล้วแล้วผมไม่ได้หาในโหมดวอลผมไม่รู้จริงหรือเปล่าผมเพราะว่าผมมี10หางไง ดูสิ โอ้ไม่นะ10หาง ดำขนาดนี้เหรอ ดำปื้ดเลยเนี่ย อาวุธก็เป็นแบบคล้ายๆหอกนะครับผม เอ้ยอันนี้หมดอะไรอ่ะ เฮ้ยนายใช้หมดอะไรอ่ะเพื่อน ทำไมตัวนายเป็นอย่างนั้น ห้าหางหรือเปล่า โอ้เดี๋ยว อะไรของนายเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวลองดูคาถาเชิญแล้วผม เปลี่ยนไหม โอเค น่าจะเปลี่ยนที่หัวเหี่ยวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ลองดูกระสุนวงจักรสิ อุ้ยเสียงเอฟเฟกต์แบบ เทคโนโลยีมากเลยครับผม ระเบิดก็เป็นระเบิดสีขาวแล้วนะครับทุกคน เนี่ยเสียงมันแบบออกเทคโนโลยีเลยอ่ะ คือเสียงมันเทคโนโลยีมากๆเลย โอ้ดูการภาษาอีแบบใหม่ เฮ้ยสวยอันนี้สวยอันนี้ทำไมสวยเลยเนี่ยฟึบ อุ้ยเสียงมันออกไปทางเทคโนโลยีเลยอ่ะไหนลองก้าวหางดิ โอ้ ก้าวหางเป็นตัวสีดำแล้ว ขี้มันเนี่ย <laughs> มันดำปีเลยเดี๋ยวลองใช้โหมด อ๋อทุกคน เป็นสีดำแดงนะครับผม ผมว่ามัน ยังไงอยู่นะ อยากดูหน้าตาก้าวหางจังเลยว่าจะเปลี่ยนไปเปล่า โหนี่หน้าตาก้าวหางแบบใหม่ครับผม ค่อนข้างออกไปทางเทคโนโลยีเลยนะครับผมดูทุกคน แบบ อันนี้ไม่เรียกว่าดินจาแล้วผมอันนี้เรียกว่าเทคโนโลยีเลยนะ เดี๋ยวเราสักหางตัวอื่นกันนะครับผม ตัวไหนดีเอาหนึ่งหากันตัวที่ผมชอบ เฮ้ย สีดำอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย สีดำอีกแล้วเหรอ โอเคฮะ เหมือนว่าทุกตัวน่าจะเป็นสีดำแดงหมดนะครับผม แล้วเปลี่ยนรูปร่างลักษณะหางกับจำนวนหางเอาหรือเปล่า หรือหางใหม่ เออทำไมมันตัวเหมือนกันหมดเลยอ่ะ อันนี้คือสัตว์หางแบบใหม่แล้วผมทุกคน มันจะตัวเหมือนกันหมดเลยครับ อ่ะลองดูนี่ดิ อันนี้กี่หางวะเนี่ย นี่หกหางครับผม ลองนี้ดีกว่า7หาง รู้สึกว่าจะเป็นสีดำคล้ายๆทุกตัวเลยนะครับผมทุกคน ลองไปหาดูนะผม น่าจะสีดำนะ นี่เคสีดำอีกอะ เหมือนจะสีดำหมดนะผม แล้วก็เปลี่ยนลักษณะหางเอานะครับผมทุกคน เป็นสีดำแดงหมดเลยนะผม โอเคขนาดสองหางเป็นสีดำเลย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้บั๊กยังไงวะเนี่ย ทำไมตกเป็นอย่างนี้ <laughs> ทุกคน เดี๋ยว อันนี้โหมดเต็มสองหางเหรอ น่าจะยังบั๊กหรือเปล่าผมทุกคน ทำไมมันกลายหมดอย่างนี้เนี่ย หรือเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะบั๊กทุกตัวแล้วแหละ ผมน่าจะเปิดสถานเยอะเกินไปแล้วครับผม ดูซิมีอะไรให้แบบลองอีกไหม ลองเป็นพวกอันนี้ดีกว่าครับผม พวกกินไข่ ไม่สิเขาเปลี่ยนเป็นบัตรลายแล้ว แล้วตอนนี้กดไม่ค่อยถูกแล้วนะครับผมทุกคน นี่ นี่สังสาระอยู่ไหนนี่สังสาระโอเคนี่นี่สังสาระ นี่รูป skill ไม่เปลี่ยนนะผมนี่สังสาระ มาใช้ดู วืบ อ๋อมันทำคล้ายๆเดิมแล้วผม UV นี่ผมชอบคำภาษาอินใหม่มากเลยเว้ย มันมือเป็นระวิงเลยอะ อยู่นี้ อ๋อ ยังเหมือนเดิมนะผมดูทุกคน ตัวนี้สาระถือว่ายังเหมือนเดิมอยู่นะผม นี่ก็เป็นกระสุนวงจักรครับผมมันจะออกสีขาวๆน้ำเงินน้ำเงินแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวดูอาวุธซิพออาวุธ อย่างนี้เนี่ยดาบอะไรวะเนี่ย อ๋อ ที่แรกมันเป็นดาบคู่แล้วผมมันเป็นดาบของอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วผม เอาจริงผมก็ไม่คุ้นเลยเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนใหม่มาอันนี้เป็นดาบสมิฮาดะ ใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นดาบของไอตัวเนี้ยผมตัวฉลามอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ละ นี่เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วผมนี่เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้เป็นดาบของบี ไม่เขาจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะผมทุกคน ดูสิ เฮ้ยประมาณ1 อาทิตย์นะผมเขาทำทันเลยเนี่ย อันนี้เป็นคุณไนมินาโตะนะครับผมทุกคน เฮ้ยนี่พัดนี่พัด เฮ้ยพัดเปลี่ยนเป็นสีดำก็ถือว่าเท่อยู่นะครับผม พัดเป็นอาวุธหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเปลี่ยนเป็นสีดำก็เท่ใช้ได้เลยนะครับผมทุกคน โอเคครับเอาไว้ว่ากันที่อัปเดตใหม่มานี้นะผมใครอยากลองมาเล่นดูครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้แล้วผมทุกคนสำหรับการที่เขาเปลี่ยนใหม่นะฮะ ตัวของผมถือว่าโอเคนะแบบออกไปทางเทคโนโลยีนะผม ซึ่งผมชอบมากๆโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับผม อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย